ฉันก็พยายามจะคิดมาตลอดนะ ว่าทำไมพ่อถึงไม่ชอบฉัน แต่สิ่งเดียวที่ฉันคิดได้ นั่นก็เพราะว่าฉันเองนั่นแหละ ฉันเป็นสาเหตุที่ทำให้แม่ตาย
ทำไมอ่ะ
ก็ตกเลือดตายอะสิ
แม่คุณเสียชีวิต เพราะตกเลือดจากการคลอดลูกใช่ไหม
ใช่ ตั้งแต่นั้นในสายตาพ่อ ผมคือฆาตกร
แต่อาจารย์ก็เลี้ยงลูก ด้วยดีมาตลอด แล้วก็ไม่ได้แต่งงานใหม่กับใครด้วยนี่
พ่อก็พยายามทำทุกอย่างนั่นแหละ เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งอาจารย์ จนฉันอายุเก้าขวบ ฉันถึงได้มั่นใจจริงๆว่าพ่อเกลียดฉัน ฉันจำเหตุการณ์วันนั้นได้ไม่เคยลืมเลย ตอนนั้น ฉันปั่นจักรยานไปกับแก๊งจักรยานของฉันตอนเด็กๆ แล้วก็หลงเข้าไปในสวนบ้านใครก็ไม่รู้ แล้วฉันก็ ปั่นจักรยานตกท้องร่อง หัวไปกระแทกกับตอไม้ เลือดอาบเต็มไปหมด ฉันต้องกัดฟันจูงจักรยานกลับบ้าน เด็กเก้าขวบ จะต้องการอะไรอีกล่ะ เขาก็แค่ต้องการคำปลอบโยนจากพ่อ แต่คุณรู้ไหมว่าพ่อทำยังไงกับผม
พออาจารย์หมอเจอคุณ เขาก็ตีคุณอย่างรุนแรง
แรงมาก แรงเหมือนกับตีวัวตีควาย แรงเหมือนกับไม่ได้ตีลูก ฉันไม่เข้าใจทำไมพ่อต้องตีฉันแรงขนาดนั้น
คุณก็เลยเกลียดพ่อคุณมากๆ
ผมไม่เคยเกลียดพ่อ ผมอยากจะรักพ่อ อยากจะกอดพ่อ แต่สิ่งที่พ่อทำอ่ะ มันเกินกว่าที่พ่อคนหนึ่งทำกับลูกคุณเข้าใจไหม